เปิดภาพล่าสุดของคิตตี้ กัณฐานียา จากเด็กหน้าม้าเต่อสู่สาวสักลายสุดเท่ โชว์ให้เห็นกันเต็มตาค่ะ ยังคงจำได้กันแน่นอนนะคะสำหรับน้องคิตตี้ค่ะ สาวที่อยู่ในภาพยนตร์ฮาๆหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสคสสวิตตี้ โหดหน้าเหี่ยว อนุบาลเด็กคง และยังมีผลงานมากมายที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เธอโตเป็นสาวและก็เริ่มรักสวยรักงาม ขอเจ็บตัวให้หมองัดดั้งทำสวยใหม่ ตอนนี้โตเป็นสาวแถมเปลี่ยนไปกับลุคที่แซ่บขึ้น ยี่สิบห้า ปี สวยเก๋มากๆ เจ้าของเอกลักษณ์หน้าม้าเต่อ ล่าสุดเป็นสาวแซ่บที่ใส่บิกินี่สีน้ำเงิน โชว์รอยสักให้เห็นเต็มตา ขณะที่แช่อยู่ในอ่างน้ำเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรัก ต้องบอกว่าโอ้โหลุคเนี้ยปังมากค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ